สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ มื้อนี้วายๆ เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะพาเข้าป่าค่ะ มากับคุณแม่นะคะ เข้าป่าเนาะ คุณแม่ถือไม้ซาว ถือไม้ซาวสิมาแย่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ อยู่ในป่าเลยค่ะ ป่านี่ก็เป็นป่าเห็ดเนาะ แต่ว่าแห้งแห้ง ฝนบ่ตกหลายมื้อแห้งมาก สองสามมื้อที่แล้วนี่เห็ดออกป่านี่แตกเลยจ้ะ คนหลายกว่าเห็ดนั่นเองค่ะ เอาคุณแม่ เจอฮังยังแม่ ไหนฮังมันอ่ะ ไหนฮังมัน
โอ้ย ฮัง
แดดฮ้อนมากเลยเนาะ สิได้บ่น้อ ไหนเขาแย่จังไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ ซูมให้เบิ่งค่ะ
ไข่อยู่
มีไข่อยู่ซ้ำบ่ บ่มีไข่มีเป้งก็ยังดีตัว
โอ้ นี่
ฮังเดียวนี่บ่
ว้าย
อุ้ย ลมมา มีแฮงเนาะ
เหี่ยเบิดเลย
มีอยู่มั้ง สองฮัง ต้นเดียวนี่นะ สองฮัง
ว้าย เข้าไปแย่เลยวะ เข้าไปทางบวก ได้บ่ล่ะ
มารุ้นค่ะ ได้บ่นั่นน่ะ โอ้ย ได้อยู่
โอ้ ไปไป
ได้อยู่ ได้อยู่ หน่อยหนึ่ง เอาไปไหนล่ะ
โอ้ย ไปพุ่นแล้วเนาะ
คิดว่าจะเทใส่กระแป๋ง แสดงว่าคุณแม่มาเห็นฮังไว้แล้ว ฮกบ่ฮกก็สิเข้าไป มาเห็นฮังไว้แล้ว ก็เลยพามานั่นเองค่ะ อุ้ย ฮ้อนคัก นั่นเด้ ฮังสูงๆ นั่นน่ะ เอาบ่ถึงเหรอ นี่ฮังสูงๆ นี่ มากันสองคนจ้ะ
โอ้ยแย่เลยวะ
ก็ต้นเดียวต้นเดิมว่าแม่นเหรอ ต้นเก่าแต่ว่าอยู่คนละฟาก
โอ้ย
ต้นเดิมมันละจ้ะพี่น้อง ต้นที่แย่ไปบางหันนี่ แต่ว่าเขามาอีกทางหนึ่ง
ที่ใด
นี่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 เครื่องนี่ เห็นบ่นั่นน่ะ
บ่เห็นอยู่แล้วมันเอาเกียร์ใหญ่
แย่ได้พูด
โอ้ยมดแดงหลายแล้วนี่
มันบ่กัดแม่หรอ
ตายแล้วเนาะ มันก็เป่งหั่นล่ะ
เอาก็ว่าอยากมาหาเป้งมาเป็นติคะ
คบๆอยู่ ปุ่นเป่งมัน กัดก็เก่งกูอยู่เลย เป่งหลาย เป่งมันก็เป่ง
มาหาเป้งก็ได้เป้งหั่นน่ะ
หาเฮามันเป็นหยัง
เอาไปกินเมียง นี่เด้ หั่งหนึ่งเอาบ่ถึงเหรอ เทิงๆเนี่ย
ใส่ถุงเอามา เอามาใส่ก่อน
อ่ะ
เอามาถอดก่อน เป่งใส่ออกมาหน่อย
โอ้โห แม่เป้ง เอาหยังใส่ แป้ง
นี่ไหม นี่ไหม มดแดง
เทแป้งลงเหรอ แป้งมัน
ไล่ขึ้นดีอย่างตรงนี้ พูดไข่มันแหม
มีบ่ มีไข่บ่
ไข่มันกำลังไข่ กำลังไข่
อุ้ย ฮังใหญ่อยู่นะ ต้นไม้เนี่ย ต้นน้อยๆนึง
กำลังไข่เลยฮัง ตะกี้มาไข่ พูดอะ ไข่มัน ไข่ใหญ่เลย
เออ พู้นน่ะ ไข่มันหล่นลง ต้นบ่สูงเนาะ
ทางนั้นบ่มีอยู่ไว้ ทาง
จักเด้อ
ทางมดแดงอะ ย่างไปเบิ่งนำป่า
นี่เหรอ
นี่ฮังนี่มันสิแง่ได้จังได๋ดอก สิเข้าจังได๋วะนี่
ฮังไหน
อู้ย พุ่นนี่ไว้ฮังมัน ไข่
โอ้ อุ้ย ฮังใหญ่มากเลยค่ะ สั่นกับแปง มันไต่ขึ้น
ไข่กำลังไข่เลย
ถ้าซูมจะเห็นหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย นี่คือกระตาวะเนี่ย โอ้ย กระตาเลยเว้ย
สองฮังอยู่นำกันเนาะ
เอาตั้งไว้
ก็บ่ได้ตั้ง มันสิไต่ออกไง เนี่ยมันไต่ออก
ไต่ออกก็ปัดออกตัว
อุ้ย มันก็คงกัดเนาะ
ปัดแม่มันออก ปากแข็ง หมดแล้ว ได้หลายวะ
อุ้ย หลายอยู่ แต่ต้องเอาแม่มันออกก่อน
แป้งตั้งไว้ นี่
สิเทลงบ่
โอ้ย อยากมึนนี่ไหม แม่มันหลายไว้
เออ นี่จะสิไล่หนี
นี่แม่มันไต่ออกก่อน
รีบเทลงติล่ะ
แต่แม่มัน
โรยแป้งลงไป
โอ้ ตัดคน ไข่อยู่เด้อเหรอวะ ไข่อยู่เด้อ
ไข่อยู่บ่
ไข่อยู่ โอ้ย ปัดกู
สองฮังเหรอ สองฮัง เอาแย่แย่แย่ สั่น มันหล่นใส่กระตาบ่นั่น
โอ้ย บ่ได้
ได้ มันอยู่นำกันอีกแล้วเนาะ แย่ไป
โอ้ ลูกเล็กๆ เล็กๆ ลง ไข่
เจออีกสองฮังนะคะ นี่อีกฮังหนึ่งแม่ ต้นน้อยๆ อ่ะ มื้อนี้มันครึ้ม แต่มันคือฮ้อนแท้วะเนาะ ตอนเนี้ยครึ้มอยู่เนี่ย
โอ้ย เป็นไข่ยังไง
โอ้
พูดอะ พูดอะ
อุ้ย มันคือหล่นลงอ่ะ
กูกบๆ กับตามันปาดหน่อยนะ
ไข่อยู่ นี่อีกฮังหนึ่งนี่ นะคะ เนี่ยอีกฮังหนึ่ง
แหม่
โอ้โห
กบๆ ลง
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ มันก็แยงสั่นบ่
ได้ละฮังหนึ่ง
นั่นเด้ฮังน้อย อุ้ย บ่น้อยดอกเด้อ แต่ว่ามันอยู่ต้นน้อยซื่อๆ เข้ามา
นี่แหละ
แต่เข้ามาสิล่ะ ต้นต่ำๆ หนึ่ง อ้าว แย่
หัวมันแย่ยากไม่ไหว จากมันแย่ยากบ่
จักละ ต้นบ่สูงนะคะ นี่ ต้นต่ำๆ ค่ะ
บ่ไข่
อ๋อ ฮังนี่บ่ไข่เหรอ
บ่ไข่
พุ้นเด้สองฮัง
เอ้ย
นั่นน่ะ เห็นบ่
ไปถอกก่อน
เอาไปถอก
นั่นแล้ว
เจออีกสองฮังนะคะ
เอาไปถอกก่อน
เดี๋ยวเอาไปถอกก่อน เอาไปเทใส่กระแป๋งนั่นเองจ้ะ ไข่หลายเหรอ
ไข่หลาย
อุ้ย ฮังนี่แม่บอกว่าไข่หลายนะคะ
ไข่มันไข่ใหม่
อยู่สุดไม้ซาวเลยค่ะ แล้วฮังอีกสองสาม อีกสองฮังน่ะจะเอาถึงบ่นั่นนะ มันมีสามฮังนะคะ
สองมันบ่ถึง
มันอยู่สูงมากเลยค่ะ
พูดน่ะ ไข่มัน
สุดไม้ซาว สิได้หลายอยู่มั้งมื้อนี้ อ่ะแย่แย่แย่อีกสองห้างอ่ะบ่ถึงดอก
บ่ถึง
เอาแค่ที่ถึงกับพ่อ อุ้ยห้างมันหลายอยู่ด้วยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยอะไรบ่ละหั่งมัน
ถึงบ่
โอ้ยมันถึงละหั่ง
โอ้โหบ่ถึงฮะ ถึงบ่
ว่าไง
ยื้ออ่ะยื้ออีกนิด อุ้ยไข่มันหล่นลงแหม
ว่าโลน
ในกล่องอาจจะบ่เห็นนะคะ
เขาแง่มาเหมือนแล้วได้แล้วกูเห็นหั่งหนึ่งก็
ไหนล่ะ
ต้นได้บ่ล่ะโอ้ยมันจะใครได้ไว้
บ่อุ้ย
กูเบิ่งเนี่ยไว้
ไหน เออ อุ้ยไข่สวย
เร็วเร็วเร็วมันมดแดงกัดเจาะกู
ไป ไข่ตรงมากเลยอ่ะ
ห้อนเลยคนมาก
ไข่อยู่
ใครบ่ดกไม่ยังใครเลย
ผีอีกอุ้ยห้างคือหลายแท้แม่
ใครไม่บ่หลกก็ยังต้นว่างก่อน
ห้างหลายอีดิ
ข้างแง่
อ่ะแย่แย่มันคือจังหล่นออกนอกกระตา
ว่าไปทั่วที่หมดละตามันปากกรอบ
โอ้ยเปิดแมสก่อนฮ้อน
ใครบ่ดก เขาแง่เหรอนี่
อุ้ยต้นนี่สี่ห้างเลย
ทั้งมัน
ต้นนี่สี่ห้างเลย แง่
ห้างใหญ่ๆมันสิแง่ได้
สิเอาถึงบ่ล่ะ อีกสามห้างทั้งทึ่ง
มันเอาอะไรวะโอ้ใจละหั่งบ่เห็น
ก็นั่นละห้างมัน
บ่เห็นหั่งมันโอ้ไข่มันตกบงเล็กบงเล็ก
ใครก็แย่ค่ะ
มันถือว่าหรอวะ
บ่
โอ้
ถือ
มันอยู่สั้นมันถือ
มันอยู่สั้น
นี่
สิเอาลงมาหยังล่ะ
ลงมา
โอ้ยสิเอาลงมาหยังล่ะคะแย่ต่อ ให้เบิ่งยาวๆเลยนะคะ
ห้างมันสั้นมันแย่ได้ดอกห้างมันก็ถือกับตา
เออแย่บ่ได้ก็หั่งที่มันแย่ได้ แต่ก็บ่ยอมแพ้นะ <laughs> อ่ะแย่ค่ะสัน เอาให้เบิดทุกฮัง อู้ เห็นเห็ดละโงกจ้ะ เห็นเห็ดละโงกนะคะ คุณแม่เห็นค่ะ คุณแม่ไล่ไปไหว้ออกมาอยู่พี้ บัดนี้เห็นเห็ดละโงกเลยแล่นให้เขาไปเอา นี่ก็เป็นสระน้ำจ้ะ คุณแม่แย่อยู่นะคะ คุณแม่แย่อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณแม่ไล่ไปไหว้ออกมาอยู่พี้ สวย เห็ดละโงกดอกหนึ่งจ้ะ
ได้ดอกแปง
กระแปงทิ้งไว้ได้บุนี่ ในโคกเขาก็มาขุดสระ
แม่มันไต่ออกมา โอ้ย มันก็แม่
ไข่มันอยู่ข้างล่างจ้ะ
โอ้
เอาอีหลี อุ้ย สระน้ำ นี่ค่ะพี่น้อง เครื่องกับแป้งแหละนะคะ คุณแม่ก็กำลังแย่ต่ออยู่ค่ะ แต่ว่าไวๆ บ่ไหว สิตายแดด ไข่บ่นั่นน่ะ ฮะ มันไข่บ่ ต่ำๆ หนึ่ง อุ้ย ฮังหลายโพด แต่ว่าแดดคือฮ้อนคักแท้ โอ้ มื้อนี้มันไข่บ่หม่องนี้ ซูมให้เบิ่งนะคะ ว่าสิมาเอาเป้ง คือบ่มีเป้ง พ่อแม่ เบิ่งค่ะ เอาแป้งใส่เนาะ มันจึงสิบ่ได้ไต่ขึ้นมา ฮ้อนอีหลีว่ะ หลายบ่
เมื่อนั้นมาแย่อยู่ บ่ไข่ต้องอยู่ โอ้ย ว่าจะไข่ ไข่ล้วนๆ
เออ ไข่ใหญ่อยู่ มาพักรอแม่นะคะ ก็มาเห็นนี่ค่ะทุกคน เคยกินบ่คะ บักหว้านั่นเองค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าลูกหว้านะคะ ลูกหว้านั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะทุกคน อุ้ย มีมดด้วย อ้าย มดกัด มด <laughs> โอ้ย มด มด ไม่ใช่มดแดงเฝ้ารังมะม่วง มดแดงเฝ้ารังลูกหว้าค่ะ เห็นไหม โฟกัสหรือเปล่า คือฝาดแท้แม่ หมากหว้าฝาดฝาด มีอยู่จ้ะพี่น้อง หมากหว้านะคะ แต่ว่าฝาดโพด ลูกเล็กๆ ก็มีมดเฝ้า คือจั่งบ่ไปหาเฝ้าฮังบักม่วงพุ้นคะ มาเฝ้าหยังฮังอันลูกหว้านี่ นี่คุณแม่ก็อยู่แถวๆ นี้ค่ะ ทุกคน มื้อตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะคะ บ่มีหม่องหลบค่ะ ยืนอยู่ใต้ฮ่มไม้นะคะ นี่ค่ะ ไข่มดแดงของเฮานะคะ รอคุณแม่อยู่ค่ะ คุณแม่ อยู่ในป่าอยู่นะคะ ฝนตกก็บ่ได้หวั่นนะคะ ทุกคน คุณแม่เนาะ ยังแหย่อยู่ค่ะ ได้บ่น้อ ฝนตกแฮงอยู่นะคะ เขาขายโลละเท่าไหร่อะแม่
โอ้ย โลละ 300
โลละ 300 ขายบ่นี่
บ่ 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 บ่ได้โล
บ่ได้ขายนะคะ อันนี้บ่ได้ขายค่ะ อันนี้คือเอาไปกินนะคะ ทุกคน อุ้ย ฝนก็ตกแฮง แม่วายก็หลบอยู่ฮ่มนะคะ เปียกเบิดแล้วล่ะค่ะ ฮ่มก็บ่ได้ซอยหยังดอกนะคะ กำลังกลับกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ลูกอีหยังคะนี่ บ่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ ต้นไม้ป่านั่นเองค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังกลับนะคะ ย่างตามหลังคุณแม่ค่ะ ฝนก็ตก เปียกเบิดแล้วค่ะตอนนี้ เปียก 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 อุ้ย ป่า แล้วเห็ดก็ออก ฝนตกสิ ไปค่ะ
ป่าเห็ดละโงก ฟองมันสิว่า
ป่าเห็ดละโงก คือบ่เห็นอีกแน่ล่ะ เห็นดอกบานดอกเดียวนั่นล่ะ
ว้าว
ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ แต่สรุปว่าได้อยู่นะคะ ไข่มดแดงของเฮาเนาะ